อันนี้เมียน่าสองขวบครึ่งนะคะ
ไม่ต้มจะเล่นสามขวบ
อืมเด็กแรกเกิดเนี่ยเขาจะทำการ์ดจะมีรูปแล้วไม่มีรูปก็ได้นะคะเพื่อจะแจกให้กับเพื่อนหรือญาติให้รับรู้ว่าเออลูกเราเกิดแล้วนะถ้าเกิดว่าเออเมียน่าก็คลอดก่อนกำหนดนะคะเพราะว่าเจเดนเรามีประวัติลูกตัวโตนะแล้วคลอดธรรมชาติมันยาก มันลำบาก
ลำบากอะไร
ลำบากไงตอนนั้นหนูออกมา
มูจะไปเบล
ไม่
ไปชิมชิม
<laughs>
Heel gevaarlijk.
อย่าก็อันตรายเหรอ
La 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 la.
อย่านะอมใช่ไม่น่าไม่อมนิ้วนะอมทั้งมือนะสวัสดีค่ะทุกคนมาอยู่กับพวกเราอีกแล้วนะคะกับช่อง Phakdi Manee family ค่ะครับ ไม่ครับ มิลาน่าไปไหนคะ
No, no.
โรงเรียนเย้มิลาน่าไม่งองแงที่จะไม่ไปแล้วนะคะ มิลาน่าอยากไปแล้ว ค่ะมิลาน่าไม่ร้องไห้เก่งมากค่ะ อะไรนะคะ กระเป๋าอยู่ข้างหลังหนูไง อเมริกาไปไหนครับ
โรงเรียน
แล้วน้องไปไหนแล้ว
โรงเรียน
น้องร้องไหม
ไม่
เก่งละ
Eigenlijk als hij ophalen kan hij wel.
ไม่ร้องหรอก
Waarschijnlijk.
วันนี้เป็นวันแรกเลยนะคะที่หมอกเยอะมากๆเลย ทำไมไม่ถีบอ่ะ
Is dat waar?
รถไม่มา ถีบอะสิจะได้ไปไวๆ
Maar
ทำไมอ่ะ ทำไมล่ะ ทำไมเล่า
Oké,
อ่ะ
D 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 D.
ตัวอะไรครับ ตัวอะไรเอ่ย ก็ตัวผู้กับตัวเมียไงก็คือผู้หญิงกับผู้ชายไงครับ เวลานะตัวอะไรคะ เขาเล่นน้ำ ภาษาไทยเรียกว่าตัวอะไรครับลูก
Pet.
แล้วป้าป๋าเรียกว่า
Pet.
ป้าป๋าเรียกว่าอะไร
Eight. <laughs> T.
เป็นอะไร เป็นอะไรอ่ะ
T T. My baby.
คุณครูบอกว่าอะไรนะใส่เสื้อตัวเนี้ย
She did so mooi.
โอ้หล่อมากเหรอ เสื้อเหมาะเสื้อหล่อเหรอ เสื้อสวยมากเลย อ้าวมือแม่
Wow.
ทุกคนเสร็จแล้วค่ะหนังสือของเด็กๆนะคะ หนังสืออ่าหนึ่งปีนะคะหนึ่งปีเต็มๆของเจเดนแต่ตอนเจเดนทำเสร็จตอนเจเดนจะสองขวบอันนี้เมียน่าสองขวบครึ่งนะคะ
สองปี ไม่ต้องจะเล่นสามขวบ
อืม ของเมียน่าเหลือแค่ติดชื่อนะคะ แต่ว่าคือข้างในเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว
แล้วก็คงจะเล่น แล้วก็คงมีลำลำไม่เสร็จไม่มีปูปูบายบายกูกู
อะไรกูบูกูกู เนี่ยก็เลยอยากจะมาแชร์ทุกคนดูนะคะ คือที่เนี่ยที่จริงอ่ะก็มี มีขายแต่คือแบบว่ามันเป็นภาษาดัตช์เราก็ไม่เก่งเนาะแล้วก็ เราก็เลยพอดีจังหวะมีหนังสือเนี้ย สมุดอันเนี้ยเล่มเนี้ยมันเป็นเก็บรูปภาพนะคะ ที่จริงแล้วคือเป็นหนังสมุดเก็บรูปภาพ เราก็เลยโอเคมันก็วาดรูปได้เนาะแล้วเราก็ตอนหนูก็ชอบวาดรูป ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็ชอบวาดนะคะ แล้วก็ทำเป็นภาษาอังกฤษเพราะอย่างน้อยเราก็พอคิดว่าเราก็น่าจะพอได้หน่อย ภาษาอังกฤษก็เลยทำเองดีกว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบางหน้า ถ้าเกิดว่าเราซื้อมาแล้วคือ
มาย
เราอยากจะมีเพิ่มแบบอย่างอันนี้
มายากิสโนปี
อยากกินขนมไปเอามาสิ ถ้าเกิดแบบว่าบางหน้าบางอย่างเราอยากจะใส่อยากจะเติมเข้าไปอย่างเงี้ยมันก็เติมไม่ได้แต่แบบนี้คือ แล้วแต่เราเลยเนาะตามใจเราเลยว่าจะเป็นแบบไหน อันนี้นะคะหมิวก็เขียน ไม่เขียนเลยอันนี้มันจะเดือนแรกเกิดนะ ตุ้ยนุ้ยมากเลยเกิดมานี่คือสี่กิโลหกสิบห้าเลยนะคะ ที่เนี่ยเขาจะทำการ์ดแบบนี้แจกนะคะจ๋าไปเอาเอาไปสิ ที่นี่เขาจะทำการ์ดนะคะ เวลาเด็กแรกเกิดเนี่ยเขาจะทำการ์ดจะมีรูปหรือไม่มีรูปก็ได้นะคะ เพื่อจะแจกให้กับเพื่อนหรือญาติให้รับรู้ว่าเออลูกเราเกิดแล้วนะ ถ้าเกิดว่าอยากจะมาเยี่ยมก็มาได้โทรติดต่อมาได้ว่าจะมาเมื่อไหร่อะไรแบบนี้นะคะ อันนี้เจเดน อ้วนตุ้ยนุ้ยมากเดี๋ยวให้ดูมิลาน่านะคะ สองภาพนี้คือ ถ่ายที่โรงพยาบาลเหมือนกันนะคะ แรกคลอดเลยวันแรกเลย อย่างที่หมิวเคยบอกไว้นะคะ ก็คือเราทำตั้งแต่ ทำมาแต่รู้ว่าคลอดท้อง แล้วก็คือภาพอัลตราซาวด์ต่างๆนะคะ คือ ทำเก็บไว้เลย อันนี้ตอนเจเดน เล็กๆอยู่ในท้อง <laughs> นี่ของเจเดน นี่ตั้งแต่ท้องหนึ่งเดือน อันนี้สิบเดือนคือพุงแบบ ใหญ่มากๆ ของเมน่าก็พุงใหญ่ แต่ไม่ใหญ่เท่านี้นะ ของเมน่าจะออกแนวแบบแหลมนะคะ กินได้ค่ะลูกกินขนมได้แต่เจเด้นหยิบให้ยะ แล้วก็พอท้องคลอดแล้วพอเขาคลอดออกมานะคะนี่วันแรก คลอดออกมาจนแบบว่าจนเขาโตหนึ่งขวบเอ้ยหนึ่งเดือนสองเดือนเขียนพัฒนาการของเขาไปนะคะ
ดู
นี่ไง เขียนพัฒนาการของเขาไป
มา
นี่ไง
มาเอาอีก
เอาอีก จะดูแต่หน้าแรกเหรอ
เดี๋ยว
โอเค
มาเอาอีก
โอเค
มาดู
ก็ดูอยู่นี่ไงเนี่ยใครก็ไม่รู้อ้วนอ้วน เกิดมาก็อ้วนเลย แต่ก่อนที่ให้ทุกคนดูคร่าวๆก่อนเนี่ยเจเด้งก็ชอบดูนะคะมิวก็เลยบอกว่าเออมันดีมากเลยที่ทำ ที่ตัดสินใจทำแล้วก็ได้คือแบบแล้วทำของเจเด้นไปแล้วก็จะทำ
It's a D and D
ของมิลาน่าด้วยเพราะว่าถ้าไม่มีของมิลาน่ามันก็ยังไงอยู่เนาะ
and A.
ของเมน่าก็เหมือนกันเลยค่ะมิวเขียนวาดหน้าเหมือนกันเลยแต่ของเมน่าเล่มมันหนากว่านะคะ มันเยอะกว่าของเจเด้นจบหน้าจบพอดีเป๊ะคือจนตอนเจเด้นหนึ่งขวบพอดีเลยนะคะ ของเมน่าน่ะเราได้เติมแบบว่าอ่าปีใหม่ครั้งแรกคริสต์มาสครั้งแรกเที่ยวครั้งแรกแล้วก็ moment ของพี่ชาย ของย่า ของยาโอ๊ยอะไรดูอะไรอันนี้ตอนท้อง ท้องเมียน่ะ แต่เล็กจนพุงใหญ่
แม่อันนี้คืออะไร
อันนี้ที่ตรวจไงตรวจท้องแล้วของเมียน่านะคะได้เติมอันนี้ไปด้วยนะคะ มือ Family Hand แลนแต่มาทำตอนมิลาน่าคือสองขวบกว่าแล้วอะมือจะใหญ่เท่าเจเดนแล้ว อันนี้หมิวก็ได้มีได้ติดภาพเหมือนนะคะใส่ชุดเหมือนกันของเมน่าก็จะมีเยอะหน่อยอันนี้ของน้อง น้องวาดเป็นแบบนี้เนาะเพราะเขาเป็นผู้หญิงแล้วก็วาดฟันแบบนี้เป็นชาร์ตฟันแบบนี้ของเจเดนของเจเดนเป็นดูสิของเจเดนก็มีของเจเดนเป็นเจเดนเป็นไดโนเสาร์
อืมดู
ว่าฟันขึ้นเมื่อไหร่อะไรเงี้ยน่ารักมากมิวไม่รู้เลยมันมิวว่ามันเป็นไอเดียที่ดีอยู่นะคะ
แม
ตอนตอนแรก่มิวไม่รู้ไม่ได้คิดที่จะทำแต่ว่าช่วงนั้นที่ท้องอ่ะท้องใกล้ๆกับ ดาราคนหนึ่งเหมือนจะนิวเคลียร์มั้งน่าจะคุณนิวเคลียร์น่าจะนิวเคลียร์แล้ว แล้วเขาข้อเอ้ยแล้วเออเขาคือเขาใช่เขาท้องก่อนแล้วเขาก็ทำหนังสือเด็กแบบนี้เหมือนกันเออเราก็โอเคเราก็ทำบ้างแล้วมิวก็หาข้อมูลว่าเขาเขียนอะไรบ้าง
บาย
หน้านี้แบบว่าเขียนอะไรบ้างคือเขียนตั้งแต่ เราความรู้สึกตอน
นำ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 
คลอดตั้งแต่ท้องจนคลอดของแม่เป็นยังไงบ้าง แล้วก็ อัลตราซาวด์ตั้งแต่ครั้งแรกอะซาวเมื่อไหร่วันไหนช่วงอายุครรภ์เท่านี้ได้ซาวไหมคือ
อืม
check up ตลอดนะคะ
ไปละ
จนถึงหนึ่งขวบเลยค่ะ แล้วก็เอารูปเล็กๆนะคะ แต่ละช่วงเดือนมาแปะแปะแปะไว้ด้วยเขาจะชอบดูเนี่ย คนนี้เริ่มโตแล้วชอบดูแต่เมียหน้าไม่ค่อยดูเท่าไหร่ ท้องใหญ่มาก ตอนท้องเจเดนนะมิวท้องใหญ่มาก แล้วเขาก็ตัวโตเนาะตัวโตจนแบบว่ามิลาน่าต้องคลอด ก่อนกำหนด
Tien jaar was die en één jaar was die.
หนึ่งเดือน อันนี้สิบเดือน ไม่ใช่ปี ท้องเป็นปีก็ไม่ใช่คนแล้วลูก ใช่ไหม <laughs> แล้วหนูอยู่ในท้องแม่เป็นปีก็ไม่ไหวนะลูก เอ่อเมียน่าก็คลอดก่อนกำหนดนะคะ เพราะว่าเจเดนเรามีประวัติลูกตัวโตนะแล้วคลอดธรรมชาติมันยาก มันลำบาก
ลำบากอะไร
ลำบากไงตอนนั้นหนูออกมา
Moet je bij je billen.
ไม่
Bij Chim Chim.
อืม <laughs>
Heel gevaarlijk.
อย่าก็อันตรายแล้วถ้าเกิดว่าหมอเขาไม่เก่งอะไรมันก็จะอันตรายทั้งหนูแล้วก็แม่ไง
Anders je choo-choo helemaal kapot.
แม่ไม่มีจู <laughs> เมียหน้าคลอดก่อนกำหนด แต่ว่าอายุครรภ์ก็ถือว่าสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ
Geluk.
เป็นมิวมิวว่ามันมันมันดีมากเลยนะคะ ที่มีหนังสือแบบนี้ลอง ถ้าเกิดว่าใครอยากลองทำก็ลองทำดูนะ ถึงแม้ว่าบางทีบางคนอาจจะคิดว่ามันอาจจะสายไปแต่ไม่เป็นไรเราปริ้นรูปเก่าๆแล้วก็เขียนก็ได้ว่า moment นั้นนะทำอะไรไว้เขียนไว้ที่รูป แล้วก็ แล้วเด็กๆโตขึ้นมาเขาจะกลับมาดู เพราะว่าบางทีเรานานไปเราอาจจะลืมก็ได้ว่าโม moment เนี้ยเราทำอะไรไว้แล้วพอเราเห็นรูปเห็นคำบรรยายมันก็จะอ๋อนึกขึ้นได้อย่างเงี้ยมัน มันดีอ่ะ มันดีมากๆเลยนะคะ เอาจริงๆบางช่วงอะอย่างของเจเดนมิวก็ลืมไปบ้างแล้วว่าช่วงเดือนนี้เขาทำอะไรบ้างอะไรอะไรได้บ้างนะ แล้วก็รูปภาพช่วงเดือนแต่ละเดือน มันน่าหมั่นเขี้ยวนะ <laughs> เดี๋ยวมิวจะเอารูปให้ดู ตอนนั้นมิวยังไม่ได้ทำ YouTube เนาะ นี่มีนาน่าตอนสองเดือน
Maar,
อย่าจ๋าลูก อย่านะอม ใช่ไม่น่าไม่อมนิ้วนะอมทั้งมือนะ <laughs> ให้ให้ทุกคนดูก่อนนะคะ นี่ <laughs>
Doe.
หนักมาก
Doe.
นี่ไง
Papa zegt dat ga je hele mond opeten.
อมทั้ง อย่า
Nee, ga je hele hand,
นี่ฮัน อย่า
hand opeten.
กินมือทั้งมือเลย ไม่กิน
Ja, moet
เหมือนคลิปเล็กๆน้อยๆแต่ว่าอัดไปก็ดูเหมือนว่าจะนานเหมือนกันนะคะ
Gaga, B gaga, B gaga.
เหมือนจะหลายนาทีอยู่เหมือนกัน ขอขอบคุณทุกคนนะคะ
B gaga, B gaga,
ที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกคนกันค่ะขอบคุณค่ะก่อนลูกขอบคุณค่ะก่อนค่ะ
B gaga, B gaga,
จะได้ขอบคุณครับยังไงครับ
B gaga,
ขอบคุณครับ
เอาเอาแบบช้าๆน้องจะได้ดูด้วย
B gaga, B gaga.
ขอบคุณค่ะอันจะได้ขอบคุณค่ะเรามีนะขอบคุณค่ะทำไงคะ
Gaga.
เราไม่ต้องบอกแบบดังก็ได้
I want second gaga.
ขอบคุณนะคะ
Two.
ที่เข้า
Ah!
ชมอ่ะพูดตามแม่พูดตามแม่ดีกว่าขอขอบคุณ ทุกคน นะคะ ที่มา รับชม ฝากกด ไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจ ให้ พวกเรา ด้วย นะคะ
Pippi Langgaus.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Pippi Langgaus.
ทำมือสวยๆแบบ สวัสดีค่ะ
ฮ่าฮ่า
ทำไมทำไมตอนพูดตามแม่พูดเบาจัง
<laughs>